สวัสดีครับผม Eddy Talk นะครับขี้โม้บน Facebook ตอนที่สอง <laughs> แหมทำคลิปแรกแล้วถูกใจฮะทำคลิปที่สองเลยนะฮะเพราะว่า เลยกลายเป็นขี้เกียจพิมพ์ไปเลย <laughs> ใช้คุยกันแทน ในตอนที่สองนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอิทัปปัจจยตากับความใจกว้างและอื่นๆอีกมากมายอ๋อมา หัวข้อน่าสนใจแล้วก็คำว่าอิทัปปัจจยตานี่ดูแบบเท่เหลือเกินดูแบบ ลึกล้ำเหลือเกินนะฮะซึ่งก็ลึกล้ำจริงๆครับผมเองชอบธรรมะข้ออิทัปปัจจยตามากนะครับแม้นจะมีคนบอกว่าเป็นธรรมะข้อสูงผมเองก็เคยถ่อมตัวถ่อมตัวว่าเอ้ยเราคงไม่เข้าใจอิทัปปัจจยตาหรอกอิทัปปัจจยตาดูเท่จนเกินไป บุญเราคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่า มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าผมผมชอบธรรมะข้อนี้จริงๆขนาดเอามาสวดเลยนะฮะคือไปไปมามาเดินไปเดินมาก็สวดเหมือนกับฮัมเพลงนี่แหละฮะ ก็คือเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไป อื้อหือผมแบบถูกใจฮะ <laughs> ถูกใจเหมือนแบบเจอท่อนเพลงที่มันแบบโดนๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบฟังฟังแค่ไม่กี่ครั้งผมจำได้แล้วผมก็ เอามาท่องด้วยความสิเนหามากกับธรรมะข้อนี้ ฟังดูแล้วก็งงๆนะฮะเหมือนแบบเป็นการแบบพูด เล่นคำวนไปวนมาอะไรแบบนี้นะฮะพระอาจารย์ภาสกรนะฮะที่ผมก๊อปปี้ความคิดอะไรของท่านมาซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีอิทธิพลกับความคิดทางธรรมะของผมมากที่สุดเลยนะฮะเรียกว่าเป็นไอดอลเลยท่านแปลหรือว่าพูดถึงอาการของอิทัปปัจจยตาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับว่า อิทัปปัจจยตาก็คืออิทัปปัจจัยนั่นแหละมาจากคำว่าอิทัปปัจจัยไปไปมามาเพราะกอเป็นปัจจัยให้เกิดขอและขอก็อาจเป็นปัจจัยให้เกิดกอได้ก็ทับกันไปไปไปมามาอะไรประมาณนี้อันนี้ผมยกมาด้วนๆนะ คือท่านจะอธิบายมีความครอบคลุมยาวแล้วก็ตัดเป็นด้วนๆมาเพื่อที่จะอธิบายอาการของอิทัปปัจจยตานะครับผมก็ประทับใจในคำอธิบายนี้มากว่าอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจัยไปไปมามาเนี่ยนะฮะ สำหรับใครที่แบบว่าอื้อหือ Eddy Talk มันอาจหาญมากมาพูดถึงอิทัปปัจจยตาจริงๆทำข้อนี้เข้าใจไม่ยากครับ จริงๆฮะเพราะว่าเป็นกฎของสากลโลกแล้วก็เป็นกฎของจักรวาลเลยเป็นกฎใหญ่ที่ครอบคลุมปฏิจจสมุปบาทอีกทีซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าอิทัปปัจจยตานี้หมายถึง everything jingle bell ฮะ everything jingle bell ที่มันเนื่องกันไปหมดเช่นนะเช่นอธิบายง่ายๆนะฮะ ความสะอาดเกิดขึ้นมาจากมีคนกวาดถนน คนกวาดถนนที่มาทำงานได้ก็เพราะมีลูกสาวที่เป็นแรงกระตุ้นพลังใจให้ต้องออกมาทำงาน ที่ออกมาทำงานก็เพราะรายได้ของสามีไม่พอเลี้ยงดูครอบครัวอะไรแบบนี้ฮะ โยงโยงกันไปมีเหตุปัจจัยเต็มไปหมด อาจจะอธิบายได้หลายสถานะ เช่น ความสะอาดเกิดขึ้นมาจากจิตสำนึกของประชาชนที่ประชาชนมีจิตสำนึกเพราะประเทศมีการศึกษาที่ดี เพราะประเทศมีการศึกษาที่ดี เพราะมีผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีมาจากการเลือกตั้งหรือลากตั้ง บลาบลาบลาอะไรเนี่ยก็ว่ากันไป เป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ ดูเผินๆเหมือนว่า เหมือนว่าไม่มีอะไร <laughs> ดูเผินๆเหมือนเออ มันก็รู้กันอยู่แล้วเนี่ย ทำไมไม่เห็นต้องมาอธิบายเลยว่าอะไรมันก็เป็นเหตุปัจจัยให้สิ่งนู้นมีสิ่งนี้จึงมีอะไรประมาณเนี้ย เพราะเพราะมีโลกใบนี้จึงมีชีวิตเราที่โลกใบนี้อยู่ได้ เพราะมันมีดวงอาทิตย์อยู่ดวงหนึ่ง ดวงอาทิตย์กับโลกก็มีแรงดึงดูดในระหว่างกันประมาณหนึ่ง มันเลยไม่ดูดเข้าไปหากันมากจนเกินไป เพราะมีดวงจันทร์มาช่วยด้วยอะไรเงี้ยฮะ คือแบบเป็นร่างแห เป็นร่างแหแบบเอฟลิติงจิงก็เบลไปทั้งหมด <laughs> ซึ่งอิทัปปัจจยตาเนี่ย มันจะเป็นเนื่องกับเรื่องของหัวใจของพระพุทธศาสนาคืออนัตตา คือความไม่มีตัวตนเป็นแก่นแท้เที่ยงเที่ยง เที่ยงเที่ยงแน่แน่นอนนอนอะไรที่แท้จริง เพราะมันมีทุกอย่างเป็นเหตุปัจจัยแบบ หนุนเนื่องกันไปหมดเหมือนร่างแหกันไปหมด ฉะนั้นมันเลยไม่มีตัวตนที่จับต้องได้ อันนี้เริ่มลึกแล้วนะฮะ เริ่มเป็นธรรมะข้อลึกซึ่งอย่าไปสนใจเลย เอามาแบบว่าใช้ประโยชน์ได้เลยดีกว่านะครับหลายๆคนบอกแหมฟังแค่นี้เข้าใจแล้ว อิทัปปัจจยตา อืม ทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่อง กันไปหมด แต่ว่าอันนั้นเป็นการเข้าใจในหัวสมองครับ มันไม่ลงลึกไปถึงใจจริงๆ เพราะว่าถ้าเผื่อมันเข้าใจแบบลงลึกไปถึงใจจริงๆเนี่ยนะฮะ มันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรา ในการมองสิ่งต่างๆ ในการมองโลก ในการทำธุรกิจ ในการดูข่าวสาร ในบริบททางการเมือง ถ้าเราเข้าใจถึงอิทัปปัจจยตาเนี่ย มันจะเปลี่ยนเราไปหมด ซึ่งผมยกตัวอย่างจากผมเองเลยเนี่ย หลายๆท่านที่ที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันใน Facebook เนี่ยนะฮะ อาจจะมองดูแล้วอาจจะ Eddy มันงงๆ มันมีทัศนคติแปลกๆทางการเมือง เหมือนมันไม่มีจุดยืนเลย เดี๋ยวมันก็กดไลค์ เอ่อ เดี๋ยวมันก็กดไลค์ทักษิณ เออ เป็นชอบ ท่านทักษิณด้วย เป็นเพื่อนกับทักษิณด้วย ก็กดไลค์เพจของนายกด้วย แล้วก็มีฝ่ายค้านด้วย แล้วก็มี สนับสนุนคนที่มาชุมนุม ไล่ตระกูลชินวัตรด้วย หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผมก็ติดตามไปทั่วเนี่ยฮะ เออ เหมือนมันไม่มีจุดยืนทางการเมืองเลย มันจะเอายังไงอะไรเนี่ย คือไอเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากที่ผมพิจารณาธรรมะข้อนี้แหละ ที่ว่ามันมีเหตุปัจจัยเยอะมาก ผมยกตัวอย่างเลยนะ หลายๆคนก็มองว่าที่ประเทศทุกวันนี้มีปัญหาเพราะทักษิณ อ่ะ แต่ก็อย่าลืมว่าที่มีทักษิณในวันนี้ ก็เพราะมีการสนับสนุนจากพลตรีจำลองศรีเมือง ซึ่งผมเกิดทันนะผมจำได้ว่าท่านจำลองศรีเมืองนี่โอ้โหสนับสนุนทักษิณเป็นแบบฮีโร่เลยเหมือนเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมา จะมาทำนุบำรุงบ้านเมืองประเทศไทยอะไรเงี้ยคนก็แห่เลือก ยุคนึงคุณสนธิลิ้มทองกุลก็สนับสนุนนะทักษิณชินวัตรเนี่ยเห็นไหม จำได้ไหมฮะลองนึกไปใครแก่ๆแล้วเนี่ยลองนึกไปว่าเฮ้ย ตอนนั้นทุกคนเฮโลอะอะไรก็ทักษิณทักษิณทักษิณชินวัตรทั้งนั้นเลยอะเป็นฮีโร่อะไรเงี้ยอ้าวแล้ววันนี้มันยังไงอะ ก็เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย เออ นะฮะมันมีเหตุปัจจัยอะไรตั้งมากมายแล้ววันนั้นมีทักษิณก็เพราะว่าสภาพบ้านเมืองสภาพบ้านเมืองเอ่อมันเพิ่งมีเหตุการณ์ใหญ่ทางการเมืองมาที่อะไรนะ ขับไล่พลพลเอกสุจินดาคราประยูรอะไรที่ปีสี่สิบไอ้ปีอะไรไม่รู้เออช่างมันเถอะ ผมก็ยังอยู่ม.ปลายยังเด็กๆอยู่ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมพอมีเหตุการณ์นั้นมาก็เลยแบบอื้อหือประเทศนี้ ภาวะนั้นต้องเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเออ <laughs> ต้องอย่างนู้นอย่างนี้ก็มีคนทักษิณโผล่มาก็แบบอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราจะพิจารณาความดังของศิลปินคนหนึ่งก็ได้อย่างพี่หนุ่ยไมโคร ที่พี่หนุ่ยไมโครดังในยุคสมัยนั้นได้ก็เพราะพี่หนุ่ยไมโครมีบุคลิกแบบนี้เป็นแบบนี้เพราะยุคสมัยนั้นต้องการคนแบบนี้ ถ้าให้พี่หนุ่ยไมโครเกิดขึ้นมาในยุคสมัยนี้พี่หนุ่ยไมโครก็อาจจะไม่ได้เป็นศิลปินแบบทุกวันนี้เพราะว่าหน้าตามันไม่โดนใจคนในปัจจุบันนี้ ดารานักร้องหลายคน ที่เราเห็นโด่งๆดังๆก็อาจจะไม่ดังในสมัยนี้ และดารานักร้องสมัยนี้ที่หน้าตาเกาหลงเกาหลีย้อนกลับไปสมัยก่อนในยุคสมัยที่ โลกเป็นแบบนั้นน่ะก็ไม่ดังก็หมวยหมวยคนนึงมันไอ้เกาหลงเกาหลีเป็นประเทศไหนก็ไม่รู้ไม่ได้รู้จักกันว่าหน้าแบบเกาหลีจะต้องดังอะไรแบบนี้ฮะ หรือเวลาแบบ เรานำมาใช้ถ้าเราอินจริงๆเข้าใจในอิทัปปัจจยตาจริงๆเนี่ยเวลาเราขับรถไป เราโดนรถปาดหน้าฟู่หรือขับไม่ดีขับเร็วอะไรก็ตามที เราก็ไม่ต้องไปโกรธเขา ลองพิจารณาว่าเออมันยังมีอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่รู้เช่น คนที่ขับรถเร็วปาดหน้าเรามันอาจจะปวดอึ <laughs> เอาจริงๆมันอาจจะปวดอึก็ได้ที่มันปวดอึเพราะมันกินอาหารผิดสำแดงมันมาจากกรุงเทพ มันเพิ่งกลับมาจาก การทำงานไปช่วยเด็กกำพร้าแถวระยอง เวลาไปช่วยเด็กกำพร้าแถวระยอง แถบนั้นก็ไม่มีอาหารที่ถูกปากมันซึ่งเป็นคนกรุงเทพ มันก็เลยกินไปแล้วมันก็ท้องเสียท้องเสียมันปวดอึมากมันเลยขับรถเร็วปาดหน้าเราโดยที่ไม่เห็นเพื่อที่จะไปเข้าปั๊มเพื่อไปอึ พอเราพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเราก็จะแบบใจกว้างฮะเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนที่แบบว่าเออไม่ด่วนตัดสินอะไรอ่ะพอมีเหตุอะไรเกิดขึ้นไม่ได้เป็น โลกนี้ต้องเป็นขาวกับดำมันต้องมีซ้ายมีขวามันต้องมีดีมีเลวมันต้องมีชั่วคนไม่เลือกข้างเป็นอะไรเป็นไอ้พวกไม่กล้าตัดสินใจหรือเป็นไอ้พวกอะไรอ่อนแอขี้ขลาดเออมันจะมีบอกว่า <laughs> พวกคนเป็นกลางนี่เป็นพวกขี้ขลาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีไอ้เป็นกลางแบบผมก็มีว่ามันมันต้องเผื่อใจว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรเยอะนะฮะทุกๆปรากฏการณ์มันยังมีอะไรที่มันหนุนเนื่องมันมีเหตุปัจจัยมันมีทั้ง เรื่องใหญ่เรื่องเล็กอะไรมากมายสำหรับใครที่ชอบอ่านสามก๊กหรืออะไรเงี้ยก็จะเข้าใจดีแล้วเราก็จะมองทุกๆอย่างไปอย่างว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนะครับก็อิทัปปัจจยตานะฮะอาจจะจำสั้นๆแบบผมจำก็ได้อิทัปปัจจยตา everything jingle bell และ อื่นๆอีกมากมายที่เรายังไม่รู้เผื่อใจไว้ในส่วนที่เรายังไม่เห็นด้วยนะครับท่าน
อื่นๆอีกมากมายอีกมากมายมากมายที่ไม่รู้อาจจะจริง เราเห็นอยู่เพื่อใจไว้ ที่ยังไม่เห็น ต้นไม้จะงามดีให้มีผลดอกใบพรวนแต่งดินไว้ใส่ใจทุกเช้าค่ำเพิ่มดินผสมปุ๋ยให้น้ำที่ชุ่มช่ำเด็ดทิ้งที่ใบดำอื่นๆอีกมากมาย หากเขาเป็นคนเลวที่เลวนั้นจากใดคำตอบมีไว้ ต่อไปก็คงอื่นอาจเลวเพราะแสนเข็ญอยากช้าเพราะคมคืนเหตุนำนั้นพันหมื่นอื่นๆอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมาย มากมายที่ไม่รู้อาจจะจริง เราเห็นอยู่เพื่อใจไว้ ที่ยังไม่เห็น อื่นๆอีกมากมายอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมายอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมายอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมาย